สวัสดีครับ Nookky Paris เนาะครับเนาะหวยออกแล้วหวยออกแล้วออกบ้านลุงพลครับพี่น้องเอ้ยหวยออกบ้านลุงพล 7997 FC เล่านี่เบิ้งถูกมือบ่ได้เงินกับเราจักบาทเลยหวยออกบ้านลุงพลโอ้ยคนได้ทั่วประเทศเลยพี่น้องเอ้ยบ้านเลขที่ของลุงพล79 หมู่2จ้าแต่มันออก97หวยรัฐบาลงวด1กันยาเนาะครับเนาะโอ้ยเสียดายหลายโอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดได้แน่บ้านลุงพลนะครับผู้ใดได้แน่หวยบ้านลุงพล7997นำทุกงวดงำทุกงวดงวดนี้ลืมซื้อ Nookky Paris ลืมซื้อจ้ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยคักหลาย สุดยอดเลยแฟนคลับของเราก็ถืกหลายเด้อคนถืกกับเราหลายเด้อลุงพลนะครับหวยลุงพลน่ะคนถืกหลาย7997เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเราให้โชคคนที่ติดตาม FC ของเราสุดยอดเลยโอ้ยโอ้ยนุกเสียใจหลายบ่ได้ซื้อ7997ไปซื้อ1991พุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดได้สุดยอดนะครับเนาะแฟนคลับของเราอะเนาะ7997ออกเลขบ้านเราเลยสุดยอดสุดยอดผู้ใดได้กะเฮ็ดบุญนำเราเด้อผู้ใดเป็น FC ของเรานะครับจังใดก็ฝากกดติดตามช่อง Nookky Paris นำหน่อยครับเด้อโอเคครับเจอกันเนาะมื้อหน้าเฮาสิไปรีวิวหยังสิเฮ็ดหยังเฮ็ดกับข้าวหยังเจอกันเนาะจ้าเนาะบ๊ายบายจ้า